มั่นใจว่ายังไงสองกับแปดต้องมาครับแต่ไอตัวที่ผมจ่อผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าแต่วันนี้ที่ผมจ่อให้ไปจะมีสองสี่ สองเจ็ดสองห้าครับสองสี่สองเจ็ดสองห้าเลขเลขกันจะเป็นสองหกถ้าแปดก็จะมีแปดสามแปดห้าแปดเจ็ดกันที่เก้าแปด เพราะผมมั่นใจว่าวันนี้ยังไงสองกับแปดต้องมาถ้าสองกับแปดไม่มีมาวันนี้เลิกตามผมได้เลยเออ เลิกตามผมได้เลยเพราะผมก็กล้าพูดแล้วผมก็แม่นพอตัวนะครับผมแม่นระดับหนึ่งผมก็แม่นพอระดับพอตัวเหมือนกันนะ ความแม่นนะผมก็แม่นพอตัวเหมือนกันนะ <coughs> แต่วันเนี้ยคือผมชอบคือความเด่นนะมันมีพอกันเลย อ่ะส่วนวันนี้มามืด เลขมามืดครับ ตอนแรกอะมามืดอะผมจะให้เป็นเลขแปด เออเพราะว่าผมอะชื่นชอบตอน คือผมชื่นชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแปดแต่ พอตอนหลังน่ะ ผมมานั่งวิเคราะห์ก่อนที่ผมจะมานั่งไลฟ์สดเนี่ยอันนี้ก็คือผมไม่รู้หรอกว่ามันจะมาหรือไม่มาแต่คือผมมานั่งวิเคราะห์เนี่ยผมมานั่งดูนะ คือมันประกอบหลายๆอย่างอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าผมวันวันนี้ไม่มีหุ้นนะครับ มันไม่มันไม่มีหุ้นแล้วผมดูจากดวงดูจากดาวก็คือดาวโจร เมื่อคืนนี้ดาวโจรออกอะไรเมื่อคืนนี้ดาวโจรออกแล้วนะ วันอาทิตย์เอ้ยไม่ <laughs> ขออภัยถ้าออกวัน เลขเก้านะถ้าเก้าวันนี้มาจริงๆแล้วเป็นมามืดนำเข้าวินอะแต่ถ้าเก้ามานี่มาได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะ จะหนึ่งพันคนดูแล้วชอบเหมือนผมไหมแล้วถ้าวันนี้เก้ามันมาได้นะครับตัวแรกก็จะมี เก้าครับศูนย์มีเก้าสอง มีเก้าสาม มีเก้าหก แล้วก็มีเก้าแปด มีเก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามเก้าหกแล้วก็เก้าแปดเออแล้วก็อีกตัวหนึ่งเก้าเจ็ดครับ เก้า คิดเหมือนผมไหมเอ้ยจะหนึ่งพันคนดูแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อย นี่จะเป็นธูปนะที่ผมไปจุดขอปู่เมื่อเช้านะครับขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ของขวัญด้วยนะมันค้างแล้วครับผมจะต้องรีบไลฟ์แล้วผมก็ จะต้องขวัญด้วยห้าศูนย์แปดชอบไหม ขอปู่เมื่อเช้านะครับ รอลุ้นธกสแล้วกันออกอะไรนะครับอันนี้ก็คือ ชอบตัวเดียวก็คือชอบห้าแปด เพราะ แปด แปดเก้าเก้าแปดเลยไหมเนาะสวยนะผมบอกเลยรอบที่แล้วออกสามสอง วันนี้น่าจะออกเลขสวยน่าจะออกเลขมงคลหลังลอยกระทงครับ หนึ่งพันตลอดเลยอันนี้นะก็คือเป็นเลขธูปอันนี้จะเป็นชุดของผมนะครับ นี่เป็นชุด อันนี้ขอให้มีอะไรก็ได้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าไม่เอาหก ก็หกแปดเก้า เก้า เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าแปดแล้วก็แปดห้า เก้าหกแล้วก็ตัวแกะดำห้าหก ครับ เก้าหก นี่ครับ เก้าขอให้เก้ามาไม่เอาหกนะครับเก้าแปดนี่คือสวยมากวันนี้อย่าให้เก้าแปดออกมากเลย อย่าให้เก้าแปดออกครับวันนี้ เพราะว่า รอบหน้าเลขสัญจรนะครับแม่แม่พี่พี่บอกว่า ไป แล้ว <coughs> สัญจรนะครับเลขจะชอบมีเลขเลขเก้ามันค้างจริง มันค้างครับคนดูเยอะ <laughs> วันคือวันเนี้ยคือผมใบคือชอบมากเลยแปดเก้าถ้าซื้อได้ซื้อได้แต่ถ้าถ้าซื้อไม่ได้ก็ซื้อแปดหกนะวันนี้ก็ เดี๋ยว ขอพรปู่กันครับร้อนมากเลย ค้างมากแล้ว อ่ะ บารมีจากองค์ปู่ศรีสุโธนะครับบารมีจากองค์แม่ย่าศรีปทุมมานะบารมีจากองค์ปู่พญานิลกาฬนาคราชนะครับให้คนที่เข้ามาดูกดกดไลค์กดแชร์ได้มีโชคมีลาภนะครับหวยเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติอย่าเล่นให้ตัวเองเดือด ร้อน โชคมีลาภมีลาภเฮงเฮงรวยๆนะครับและวันนี้เราจะถูกไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุข เลขธูปซื้อด้วยนะ ห้าศูนย์แปดครับ ห้าศูนย์แปด ห้าเก้าแปด เพราะวันนี้ <coughs> ชอบแปดเก้าเหมือนกันเพราะว่า ผมว่าน่าจะมีแปดวันนี้แต่ไม่รู้ว่าจะแปดตัวไหนอ่ะแต่ว่าวันนี้ผมว่าแปดถ้าแปดมาก็แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า แปดสองขอให้โชคดีสวัสดีครับ
พร้อมแคปยังพร้อมแคปยัง อุ้ยมันเรียกคุณย่าคนสวยอ่ะ
เออ
เสียงชัดมาก
มันเห็นแม่นั่งไงมันเลยทัก
คุณย่าคนสวย นะคะอ่ามาลอตเตอรี่งวดนี้เจนุกชอบเลขสองที่จริงอ่ะชอบสองกับหก ตัวเด่นนะเจนุกว่ามันน่าจะมาแยกกันตัวสองเลขสองกับเลขหก นะคะตัวสองกับหก อ่าโอเคมา ใครสนใจนะทักแชทข้อความเอ้ยทักลิงก์ที่เจนุกปักหมุดชื่อว่าร้านค้าเจนุกนะคะได้เข้าบ้านฟรีด้วยตลอดชีพอืมมา อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ก็ผ่านไปอีกปีแล้ว มาจ้าพร้อมจ้า อันนี้เอาไปซื้อลอตเตอรี่นะแจ๋ อันนี้ใบใบเขียว ใบเขียวคือเต็มใบชอบเลขไหนตามเลขนั้นนะคะถ้าเจนุกเน้นนะก็คือสองสี่สองห้าสองหกสองเก้า แคปเจอใครแคปแล้วพิมพ์ว่าเฮงเฮง ใครแคปแล้วพิมพ์ว่าเฮงเฮงค่ะ เฮงเฮงใครแคปแล้วพิมพ์เฮงเฮงมาเลยอ่ะ แล้วก็นี่จ้ะ เนี่ยเมื่อคืนจุดธูปได้ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า อาสายด่วนเฮงเฮงใครครับแล้วเฮงเฮงจ้า ลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่เฮงลอตเตอรี่นะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น อ่ะโชคโชคมันหมานกันเด้อแม่แม่เด้อ เอาตรงก็ไม่รู้หรอกว่าเลขจะออกอะไรเอาจริงๆ ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง โอเคทันเนาะถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวรอดูย้อนหลังได้เลยนะคะทุกคนจ๋า